นมัสการอ้วนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครู
สวัสดีค่ะ
เออ
เอาสวัสดีน้องอีกเนาะ
เอามื้อนี้คือได้มานั่งนำกันมื้อนี้
ค่ะ
มีเอฟ
อ้ายกับน้องคือได้มานั่งนำกัน
ซี เลย ไอ้กับน้อง
เออ
ใหญ่กับน้อง
ไอ้กับน้อง
เออไอ้ใหญ่กับน้องคือได้มานั่งนำกันมื้อนี้
เท่าได้นี่
มี เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายเด้
บ่
บอกว่าเอาคนมีโชคกับแม่ครูมามานั่งคู่กันมามาทำรายการนำ
มานั่งคู่กันแน่
มาประทะคารมแหน่ติ
กันแน่ว่าซั่น
จ้า
ว่าเป็นอันนั้นให้ว่าเป็นมิติใหม่
ค่ะ
เป็นมิติใหม่
ว่าเถอะ เออ
ครับ
คือ
บะ
ปกติแล้วใหญ่กับน้องบ่ค่อยได้นั่งนำกันนั่นนะ
โอ
มื้อนี้ก็เล้ยสิมานั่ง เพราะว่าพาพาเพิ่นไปเอ่อได้ได้ไปสอบถามของปู่สกลมาให้อะนะ
อ
ครับ
ค่ะก็เลยสิมาเล่าให้ฟังเห็นไหมค่ะว่าเอ่อเพิ่นมั่นใจตัวใดเพิ่นเน้น
ืม
ครับ
ตัวใดจังซี่เห็นไหมคะ
อุ้ย
แม่ครู่ได้สองนี่หลักสองนี่งวดตรงนึง
งวดอ๋อหลักสอง
หลักหยังก่อน หลักเจ็ด
<laughs> หลัก
เจ็ดหลัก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 เออ
เหรอ
หกหลัก
หลัก อ๋อหมายหมายถึงว่าถือหมายถึงถือเลขกันบ่หมายถึงว่า
หกหลักบ่คือเจ็ดหลัก
เออหกหลัก
แมนได้หกหลักหกหลักว่าแมนเจ็ดหลักเจ็ดหลักมันหลายโพดเนาะ
ถูกกันบ่อ๋อ หกหลักบ่แม่นเจ็ดหลัก
หกหลัก
แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็มาเว้ากันเรื่องของแนวทางปู่สกลเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ คือว่างวดที่แล้วจังคักแท้แม่ครู
เอาเขาบนล่าง
ค่ะเข้าบนล่าง
งวดวังหนึงนี่เขาบนล่าง
ของของเพิ่นเข้าบนล่างเด้
ถามข่อยนี่ข่อยซ่อมอยู่แต่ว่าแม่ครู่เป็นผู้ได้เลขมา
งวดที่แล้วน่ะปู่บอกว่ามั่นใจ
มั่นใจ
ครับ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็บอกอยู่ว่าแม่ครูก็ถามเนาะถามว่าพระอาจารย์มั่นใจบ่งวดนี้เพราะว่าปกติแล้วคันสอบถามเพิ่นถ้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่มั่นใจนี่เพิ่นสิว่าอั่นงวดนี้อั่นค่อยๆกันเด้อโยมเพิ่นสิเว้าจั่งซี้โลด
ถ้าโดยปกติถ้าบ่มั่นใจ
แม่นถ้าเพิ่นบ่มั่นใจแต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกว่าบ้าพระอาจารย์ว่าคักกว่างวดบางหัน
จะเว้าแบบนั้น ครับ นั่น
เพิ่นว่าจั่งซี้
ขนาดงวดที่แล้วว่ามั่นใจนี่มาบนล่าง
จ้า ไอ้คือที่เอามาให้
ครับ
ตอนแรกกับทุกช่องเนาะค่ะก็คือปกติแล้วเพิ่นสองงวดสิหลุดงวดหนึ่งจั่งซี้เห็นไหมค่ะหรือว่าสามงวดสิหลุดงวดหนึ่งจั่งซี้เห็นไหมแต่ว่าเคยถามว่ามีสี่งวดบ่ก็มีมีแบบว่าได้สี่งวดแล้วก็จั่งหลุดก็มีจั่งซี้
ครับ ครับ สี่งวดต่อเนื่อง
ค่ะแล้วก็จั่งหลุด
ครับ
จ้ะ
งวดเมื่อกี้เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งซะต่อไป
อ่า
นี่
อันนี้งวดงวดบางหันนี่เนาะ
ครับ เป็นงวดที่เท่าไหร่นะแม่ครู
อันอันนี้เป็นงวดที่ที่สาม
งวดที่สามเนาะ
ค่ะงวดที่สามที่ที่ที่มัน่ติดกัน
แต ครับที่ถูกติดต่อกันมา
แมนค่ะ
สามงวดติด งวดนี้เป็นงวดที่สาม
แมน
ห้าศูนย์
แมนค่ะ
บน ห้าสาม ล่าง
ค่ะ
อันนี้งวดเก้าตีนี่
ครับผม อันนี้งวดที่ผ่านมา
โอ
งวดงวดวังหัน
เด้ งวดที่ผ่าน
้
นี่ค่ะ
มาครับ
แต่แต่เพิ่นมาพระอาจารย์หลอกอยู่ตัวหนึงเด้อให้มึงเอางวดนี้เนาะค่ะให้มึงเอาว่าพระอาจารย์เขียนอีหยังหลายกว่าหมู่ก็มานับเนาะค่ะนับอันเพิ่นว่าไอ้สองเจ็ดน่ะบ่ต้องไปสนมันดอกเพราะว่ามันดัง
อื
ครับ
อ่าบางหันนี้เนาะค่ะบ่ต้องไปสนมันดอกเพิ่นว่ามึงอันใดไม่ไอ้
ม ครับงวดที่ผ่านมา
หนูก็เห็นแต่ศูนย์นั่นแหล้วพระอาจารย์ที่แบบว่ามันงาม
ครับ
เพิ่นละว่านั่นล่ะเอาโลดเพิ่นว่า
อืม อืม
บัดนี้ก็เลยโทรไปโทรไปถามเสี่ยเสี่ยผู้นี้ที่เพิ่นสิเพิ่นบ่ให้เอิ้นชื่อเอ่ยชื่อเนาะค่ะก็เลยเอิ้นเพิ่
ครับ
โอ
นเสี่ยเนาะค่ะก็เลยว่า
้ครับผมครับ
เอ่อมั่นใจตัวใดเพิ่นว่า
ครับ
ซื้อเอาโลดครับตัวนี้
โอ
โอ
เพิ่น้ว่า
้
เพิ่นได้เท่าใดก็ทั้งงวดว่าหั่น
ว่างหันเพิ่นได้แปดล้านค่ะสองตัวนี้เพิ่นได้แปดล้าน
เฉพาะสองตัวนี้ได้แปดล้านเสียผู้นั้นน่ะ
แม่นค่ะ เสี่ยผู้นั้นค่ะ
บ้าส่งอยากเห็นแล้วล่ะบ้านี่ส่งอยากเห็นงวดใหม่แล้วล่ะส่งก็ได้
เพิ่นได้แปดล้าน <laughs> แต่แต่อันนี้คือคือความจริงเด้อค่ะเพิ่นเพิ่นจะได้แทบทุกงวด
บ่
แต่ว่าค่ะถามเสี่ยเนี่ยคันคันเพิ่นว่าบ่ต้องเอาดอกแม่ครูงวดนี้บ่มั่นใจแต่โตผมผมก็เล่นหลักแสนจั่งซี้เพิ่นสิเว้าจั่งซี้เลยเดะ
โอ
อื
ค่ะถ้าถ้าเพิ่นบ่
้
มถ้าเพิ่นบ่มั่นใจแม่นบ่ครับ
มั่นใจ ค่ะแต่แต่งวดนี้เพิ่นว่าอั่นเอาโลดแม่ครูเพิ่นว่า
ครับ
อืม
เพิ่นว่าเอาตัวนั้นล่ะที่เพิ่นเน้นๆแต่ว่าอั่นวันที่สามสิบพระอาจารย์ว่าสิมาเน้นให้อีกคู่หนึ่ง
ครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้น่ะคือเอาสามตัวนี่ไปจับได้เลยมีเท่าใดเอาเบิดเพิ่นเพิ่นบอกแม่ครู
อืม ครับ
ครับ
แต่ว่าตัวเน้นๆเอาตัวนี้เด้อเพิ่นว่า
อ
อืม
ค่ะ
่า เดี๋ยวครับ งวดที่ผ่านมานี่ เสี่ยนี่ เน้นให้เลยห้าศูนย์
แม่นค่ะ
ก็คือเสี่ยก็เป็นคนที่ไป
ใกล้ชิด
หาปู่เป็นคนใกล้ชิดของปู่สกล
โอ
แม่นค่ะเป็น
้
ซึ่งเพิ่นก็อยู่กับปู่สกลมา
เป็น แม่นค่ะ
โดนแล้ว
โดนแล้วค่ะ
อืม
ครับ
ซึ่งตอนแรกๆเลยน่ะเสี่ยผู้นี้ล่ะก็คือขออนุญาตเพิ่นแล้วเนาะก็ว่าไอ้คือตอนนั้นน่ะเพิ่นมาตำหนิแม่ครูว่าเอาเอามาได้จั่งใดผู้ใดอนุญาตจั่งซี้นะผู้ใดได้ได้ไปเข้าไปกวนเพิ่นอยู่บ่บ่ค่ะเพิ่นเอามาให้แม่ครูเองทีนี้ก็เลยเว้ากับพระอาจารย์พระอาจารย์ก็เลยว่าเอ่อพระอาจารย์น่ะให้เลาบ่บ่ต้องไปเว้าคือให้ให้เพิ่นไปคือเป็นเพิ่นว่าอ่าให้ทานกันเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ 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 ให้ทาน ครับ
ครับผม
ก็ให้ให้กันไปเพิ่นก็เลยว่างั้นผมขอโทษ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปคันตัวใดเน้นผมสิบอกเพิ่นก็
อืม
ครับ
โอ
สิเพิ่นบอกจั่ง้ซี้
แต่ เอฟ ซี อย่าลืมนะครับ ปู่สกลนี่มีหลายปู่สกลแต่ปู่สกลของทีมงานเรา
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เป็นปู่สกลแท้ๆ
คือปู่สกลนคร
ปู่ส ปู่สกลนคร
สกลนครค่ะ
ครับ
เออ
แต่
คือมีข้อมูลแค่ทีมงานเราเท่านั้น
แม่นค่ะ
ครับ
ครับ
แรกๆเลยก็สิมีแต่เอ่อ YouTube
ครับ
เพิ่นบอกเลยว่าเอ่อมีแต่โยมเดะได้
ครับ
ผู้อื่นบ่ให้เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับผม
อืม
บัดนี้ก็เลยว่าพระอาจารย์คือหนูทำงานเป็นทีมหนูขออนุญาตให้หมู่นำได้บ่เพราะว่าถ้าหนูไปจั่งซี้หนูบ่มีจั่งซี้หมู่ก็จะส่งให้
ครับ
เอ้าอนุญาตเพิ่นว่าก็เลยขอกับเสี่ยพร้อมว่าให้ให้แต่บ่ได้เอ่ยชื่อเพิ่นดอกค่ะขอเนาะเพิ่นก็
อืม อืม
ครับ
ว่าอ้าวผม
ครับผม
บ่ว่า
ครับ
อืม
เนาะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของ เอฟ ซีเนาะ
ครับผม
แม่นค่ะ
ครับ เป็นโชคดีของเอฟซี
โชคดีเอฟซีเอาเอา
ที่ปู่แบ่งปัน
เอาสิจ้ะ
เอาไหน
มันสิไปซ้ำเหมือนกับทั้งอื่นเพิ่นเพิ่นผันสิสับสน เอฟ ซี น่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
ตั้งให้เป็นปู่สกลนครโลดซะ
แม่น
เนาะ
เนาะ
มันสิยาวขึ้นเด้
เออเออเออสกลนคร
ปู่สกลนครเนาะ
มันสิปีปู่สกลนคร
ครับ
ผู้ใดพ่อว่ามากับปู่สกลปู่
อ่า
อืม
พ่อว่ามากับปู่สกลจักสกลใดละหลายจัก
สกลใด
ครับ
มันหลายตำบลหลายอำเภอเนาะอันนี้ก็บ่ว่ากัน
ครับ เขาเอาปู่สกลนครเนาะทีม
สกลนคร
ครับปู่สกลนคร
งานเขา ปู่สกลนครโอเค
จ้ะ
อืม
บัดนี้เข้าไปเบิ่งงวดใหม่กันดีกว่าหน้าใดบุนี่
แม่นค่ะ
บ่
ครับ
อืม
นี่ค่ะกะกะเลขเลขเลขกะยังยังยังหกตัวคือ
โอ้ย
ใส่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 
เก่า แล้วก็เลขสามตัวก็คือสามหางคือเก่าเนาะค่ะแล้วเพิ่นจะเน้นให้ก็คือสองหางอีกหางหนึ่งก็คือตัวรองเนาะค่ะ
อย่าไปไว้หลายสังเกตสีหน้าได้นี่
เออ เตือนใจหลายเตือนใจแห้งแล้ว
โอ้ยถือใจแห้ง
อัน
ใส่หันไม่ส่งเบิ่งน้ำเนี่ย
ตัว
น้องน้องเห็นตอนแรกโอ้
โอ้โห
โอ้โ
เนี่ยค่ะ
ขีดเส้นใต้ไปด้วยตัวนี้
ห
ค่ะแล้วพูดจาอะไรเนี่ยค่ะ
แม่นละตัวบานนี่
ค่ะ
เข้าทางเข้าแล้วบานนี่
เออไปไปไปก็คนมีโชคเนาะคนมีโชคว่าห้วยว่าซั่นให้ให้ยืมเงินเด้อว่าซั่นพ่อเขาปันล้านเบิดแล้วว่าซั่น
โอ้ เขาปล้านมาแล้ว
เขาปันล้านเบิดแล้วสิไปเอาอีกเก้าลักก็ใช้เบิดแล้วเด้
โอ้ บ่
อัน
ตัวแมนเกาลักก็ใส่เหมือนแล้วใส่ยังล่ะใส่หนี
ใช่นี่เขา
อ่าเดี๋ยวในส่วนนี้เนาะให้แม่ครู่อธิบายเพราะว่า
ค่ะ
อืม
แม่ครู่สีละเอียดกว่าเนาะครับ
ค่ะ
อืมเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เอาตัวเลขมาเพิ่นก็สิชัดเจนกว่า
ค่ะ อัน
ครับ
ตัวตัวศูนย์เนี่ยเนาะค่ะเพิ่นว่าศูนย์นี่อยู่บนเพิ่นว่าจังซี่
น่ะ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 
ศูนย์มาบนเลยแห้งเข่าทางบักอย่างไงเลยบัดนี้
ศูนย์อยู่บน เพิ่นว่าหานี่อันใดที่ติดหาอย่าฟ้าวเอาเด้อเดี๋ยววันที่สามสิบสิวงให้เพิ่นว่า
โอ้
แต่เสียเนาะค่ะเสียบอกให้แม่ครู่น่ะจับไปเลยสามคู่เพิ่นว่าเนาะค่ะสามคู่คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มีเท่าใดให้เอาไปเบิดก่อนเพิ่นบอกค่ะ
โอ้
คือมีตัวนี้ตัวนี้แต่เน้นที่ตัวนี้ไปก่อน
เน้นไปที่ศูนย์สอง
น่ะน่ะน่ะโอ้ยคนคิง
ค่ะ แล้วก็อันนี้
ห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สองค่ะตัวนี้เอาไปเลย
เป็นออเดอร์ไปก้อนมันเถอะ
จัดได้จัดเลยเพิ่นบอกอันนี้เพิ่นบอกแม่ครู่เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าถ้าถ้าแม่ครู่เอ่อหาได้เอาไปเลยครับนี่อันนี้คือตัวเน้นแต่ถ้าสามตัวนี้จับไปเลยสามตัวนี้เพิ่นว่าค่ะแต่เน้นๆคือตัวนี้
จะได้จะเลยบ่
ครับเน้นที่สุดคือศูนย์สอง
ค่ะ
มันคักแล้วมันคักแล้วนี่ลาโตมากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมแววแววมาอยู่
บ่
ว่างวดที่แล้วศูนย์ห้าแปดล้าน
แม่นค่ะ
งวดนี้ศูนย์สอง
เพิ่นเอาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นจับไว้แล้วสิบล้านเพิ่นว่า
สิบล้าน
ค่ะ
โอ้โห
เพิ่นว่าผมผมเอาเลยเด้ครับว่าซั่นผมเอาสิบล้านเลยได้ก็ได้เสียก็เสียงวดนี้ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นว่าแต่ผมมั่นใจกว่างวดบางหันเพิ่นเว้า
ตึบเลยตัวนี้ บ่ โอ้ย
นะ
อืม
เพราะว่าปู่บอกว่า มั่นใจกว่างวดที่ผ่านมา
มั่นใจกว่างวด วังหัน
โน่ดึกไปสิบล้านเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยข่อยสิกลายเป็นทรงกับข้าวนี่ละบาดนี้ข่อยก็สิเมียนคือกันเด้อบาดนี้
คือ
ครับ
คืออันนี้ก็ นำนำแนวทางมาให้เนาะค่ะกับอีกอย่างหนึ่งเฮาก็สอบถามที่เพิ่นเคยอยู่และก็ใกล้ชิดกับพระอาจารย์เนาะค่ะก็
ครับ
เอ่อแม่ครูจะสอบถามเพิ่นตลอดเนาะค่ะจะเอ่อถ้าปู่นี่เพิ่นจะบ่ค่อยให้รายละเอียดเฮาคักเนาะค่ะเอ่อเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ถามให้ถามลูกศิษย์พระอาจารย์ได้เลยค
ครับ คืรับ
อเอ่อก็เลยขออนุญาตว่าขอเบอร์โทรศัพท์อีหยังได้บ่เพิ่นก็ให้เนาะค่ะก็คือสิได้สอบถามแต่เพิ่น
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่าให้เน้นเอาแต่อาทิตย์ติดหาเดี๋ยวพระอาจารย์จะมาเน้นให้ไหมเพิ่นว่าแต่คันแม่ครูจัดได้ก็จัดไปโลดตัวนี้นี่
อืม
ในในในนี่แต่ผมมั่นใจสองตัวมากกว่าเพิ่นว่า
อืม ครับ
ผมก็เลยเอาตัวนี้ เนาะค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่ากลับบ่เลขเพิ่นกลับบ่
แต่ว่า
กลับค่ะ
เลขเพิ่นเคยกลับบ่กลับด้วยบ่
กลับ กลับ
ครับ
เลขเพิ่นกลับ
อืม
เลขเพิ่นกลับอยู่แต่ว่าก็ส่วนมากก็เอ่อ ก็ ที่ที่ผ่านมากก็ ตรงอยู่ค่ะตรงก็บ่ค่อยกลับก็มี
ครับ
แต่แต่ที่แม่ครูเห็นก็คือตรงเลยค่ะตรง
ครับเอาแล้วแม่ครูที่แม่ครูได้คุยกับเสี่ยเนาะ
อืม
เพิ่น เน้นบนหรือล่างเสี่ย
บนค่ะศูนย์อยู่บน
อืม
ศูนย์เพิ่นเอาบนนี่ไงเพิ่นให้สาม
ครับ
อืม
ตัวมานี่ จะเพิ่นจะให้สามตัวเพิ่นว่าอ่าเลขห้านี่จะติดล่างเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ
น่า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  น่า
เพิ่นว่า
เข้าค่ายแล้ว
เข้าค่ายอันตัวเข้า
ค่ะอันห้านี่
นอนล่ะ
เข้าไข่แล้ว
เออ
เขาใครแล้ว
เข้าไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออ เออ
เออเพิ่นว่าเดี๋ยวจะเพิ่งเอาเอาไปไอ้นี่เด้อเพิ่นว่าแต่ว่าคันหาได้
เออ
เพิ่นก็สิมีบอกอีหยังในๆอยู่ล่ะค่ะเพิ่น
ครับ
ครับผม
ว่าให้ไปจับสามคู่นี่ไว้ก่อน แต่แต่ตอนนี้มั่นใจที่สุดก็เน้นตัวนี้ล่ะแม่
อืม
อืม
ครูแต่ว่าหาสองอันนี้ไปนำ
อืม ครับ
มีเท่าใดเอาเบิด เพิ่นบอกแม่ครูจังซี่
อืม
ครับ แล้วบัดนี้ ภาพชัดบ่ครับในกล่องเดี๋ยว เอฟ ซี สิ
โอ้ซัดมาก
น่าจะชัดเพราะว่า
ชัดมากเนาะ
ซัดมากเลย
เอาเปลี่ยนสีให้แล้วเนาะค่ะ
โอ้ซัดมาก
เอา
ก็ขอบคุณ
เอาบาทนี่
เอฟซีด้วยค่ะที่ซื้อปากกามาให้มันก็เลย
อืม
บ่
ชัดเจนค่ะ
ครับแม่ครู่จะสังเกตเนาะ
ค่ะ
ศูนย์สาม
แม่นค่ะ
ศูนย์สอง เก้าห้า
อืม
ค่ะ
นะ
แต่บัดนี้เพิ่นจะบอกเด้อค่ะ สองตัวนี่กันเอานิดๆก็ได้ เนาะค่ะเอานิดๆก็ได้
อืม
สามเจ็ดกับเจ็ดสี่
ค่ะแต่เสียเพิ่นกันตัวเดียวเพิ่นกันตัวนี้
อืม
เจ็ดสี่เพื่อนไม่เอา
สี่เขียดเพิ่นบ่แนมเลย
เพิ่นบ่แนม
โอ้โห
เพิ่นอันนี้คือคือ
เพราะว่า
ชัดเจนมาก
เอ่อ อันนี้อันนี้สอบถามเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
ผมกันแต่ตัวนี้ อันอื่นผมเบาเพิ่นว่า
ครับ แล้วก็สี่เจ็ดห้า
สี่เจ็ดห้านี่ ตัวเสียเพิ่นบ่ซื้อ
ครับสี่เจ็ดห้า
อืม
ค่ะโต
ไม่เอาก็ได้ครับ
ค่ะเพิ่นว่าบ่เอาก็ได้แต่กะจับอันสองตัวไว้อยู่ครับเพิ่นว่า
ครับ
แต่ก็บ่หลาย
อืม
ครับ
หน่อยๆค่ะแม่นถือผมก็ขาดทุนเพอผมบ่มักเพิ่นว่า
อื
อืม
แล้วก็ตามที่ผมอยู่นำเพิ่น
มแล้ว
เพิ่นเอ่อภาษาเพิ่นเพิ่นจะเอิ้นบ่ฮูง
อืมอืมอืม
เพิ่นว่ามันบ่ฮูง
ไม่ ไม่ชัด
ไม่สว่าง
ไม่ชัดไม่ชัด
ค่ะ เพิ่นว่ามันบ่ฮูงว่าซั่นตอนที่เพิ่นเฮ็ดมันบ่ฮูงเพิ่นว่า
อืม
อืม
แต่อันที่ที่ฮูงที่สุดเนี่ยก็คือตัวนี้ ตัวนี้ไปจับเอาโลดเพิ่นว่า
อื
อืม
ม
ในความแม่ครูนี่เพิ่นยังจะบ่เผยแต่แม่ครูคิดว่าเพิ่นจะเผยแบบว่า เอ่อยังบ่ชัดเจนน่าจะเป็นล่างเพราะมันติดหาไหมค่ะ
อืม
เพราะว่าห้าข้างล่าง
อืม
ชัดเจนนิดหนึ่ง
จ้ะ
ถือว่าชัดเจน
ชัดเจนอยู่ค่ะ
แนวทางตัวเลขนี่
อืมชัดเจน
ชัดเจน
เพราะว่า
แล้วชัดเจน
มาก
ห้าอยู่ข้างล่างแต่อันนี้เพิ่นกัน
แล้ว
ๆครับ
อืม
เพิ่นกันส่วนตัวผมบ่บ่มักปานใด
ครับ
อืม
แล้วก็มีเก้าเจ็ดสอง
อืม
แต่แต่ เอฟ ซี อย่าลืมเด้อค่ะงวดที่แล้วที่ออกนะคือมันออกตัวร่องเด้ อันนี้ งวดที่แล้วนี่ค่ะที่ที่มาติดสามหารแหม
อืม
อันห้าสาม
อ่าแปดห้าสามครับเป็นตัวเป็นตัวร่อง
จ้าแปดห้า ร่องของเพิ่นเลย
ร่องหลังสุด
ครับ
แม่นค่ะ
เป็นตัวรองหลังสุดครับ
แต่แต่เพิ่นบอกว่า คือคือตัวเลขซุมื้อนี้เพิ่นว่ามันคันเฮาให้ชัดเจนหลายมันก็อั้นเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นก็เลยมีตัวหลอกคือจังหวัดที่
ครับ
อืม
แล้วเพิ่นว่าให้มึงเอาเด้อว่าเพิ่นเขียนรองแม่นบ่คะเพิ่นจะเขียนรองรองศูนย์เนาะอยู่นี่รองศูนย์แต่เพิ่นบอกแม่ครูว่าให้มึงเอาว่าเลขอีหยังที่ปู่เขียนหลายอืมแต่ว่าเจ็ดสองน่ะปู่ว่ามันบ่มาดอก
ครับ
เพิ่นว่าเลขอันของอันปู่ดำมันน่ะ
ครับ
บ่มาดอก
กับบ่มาอีหลี
จ้าก็บ่มาอีหลี ก็เลยถ้าถ้าศูนย์น่ะมันจะเด่นเพิ่นว่าเอาโลดว่าซั่นเพิ่นเพิ่นบอกเนาะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือ ทางสายสกลที่ ที่ติดตามพระอาจารย์เนาะค่ะหรือว่าเอ่อ เป็นลูกศิษย์เพิ่นเนาะค่ะคือจัดไปเบิดแล้วนี่ตัวนี้
อืม
ท่านเจ้ากวดกวดซื้อเอ่อลอตเตอรี่เนาะค่ะ
ครับ
ไปจนฮอดกรุงเทพจากสกลจนฮอดกรุงเทพเลย
อืม
ท่านเจ้ากวดเอาเบิดเลย ค่ะ
อืม
ครับและ นี่คือตัวที่เน้นที่สุด
แม่นค่ะ
อืม
ห้าศูนย์สอง นะครับ
อืม
ค่ะคือสามตัวนี้เน้นเอาตัวนี้ตัวเดียวเลยเพิ่น
อืม
ตัวเพิ่นได้นี่แต่ว่าเพิ่นว่าให้ซื้อเอาโลดสามตัวนี้ มีเท่าใดเอาเบิดเพิ่นบอกแม่ครู
อืม
ครับหมายถึงลอตเตอรี่นะครับ
ค่ะลอตเตอรี่
หมายถึงลอตเตอรี่มีเท่าไหร่เอาให้หมด
อ่า เพิ่นเอาเบิดค่ะอยู่มีแผงใดเพิ่นสีกเอาเบิดเพิ่นว่าไปตั้งแต่
ครับ
อืม
สกลนครจนฮอดกรุงเทพไปนำไปนำเอา
ครับ
หมายถึงลอตเตอรี่เนาะบ่แม่นดินลี่
แมน <laughs>
<laughs> เอาลอตเตอรี่ค่ะ แม่ครูก็ได้มาอยู่ ก็ไปเอาอยู่วางแรงก็ไปหากวดอยู่เพราะว่าเออ มันมันบ่ค่อยมีคนมักไหม
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าผมยังบ่ทันได้ไปเอามาอยู่
แม่นบ่
ครับมีมีสาเหตุ
สิยืม สาเหตุ
ครับ
ใส่เบิดแล้วสิยืมใหญ่เป็นบ่บัดนี้ <laughs> คนมีโชคใส่เบิดแล้วเก้าลัก เอฟ ซี เอ้ย <laughs> สิเริ่มมายืมใหญ่แล้ว
อ่ะสรุปตัวบัดนี้
เอา ก็ชัดชัดเจนเนาะ
ค่ะ ชัดเจนอยู่ค่ะ
ชัดเจนชัดเจน
ครับ
สำหรับคนที่จะวิ่งลูดเนาะค่ะสำหรับคนที่จะวิ่งลูดวิ่งได้เลยค่ะ
ครับ
ห้ากับศูนย์เด่นที่สุดคือศูนย์
ครับ
ครับผม
บนอย่างเดียว เออเพิ่นว่าบนอย่างเดียวเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เอ่อสำหรับห้าล่างอย่างเดียวค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะก็คือตัวเน้นๆนะคะก็คือศูนย์สองเนาะค่ะแล้วก็เอ่อ ห้าศูนย์สองแต่ว่าเลขของเพิ่นมีทั้งหมดหกคู่คือศูนย์สาม ศูนย์สอง เก้าห้า เจ็ดเก้าเนาะค่ะแล้วก็สามเจ็ด
เจ็ดเก้า
เจ็ดสี่เนาะค่ะเอ่อเลขสามตัวเพิ่นจะให้สามหางอยู่จังสี่ตลอดเนาะค่ะก็คือสี่ห้าเจ็ด
ครับ
ห้าศูนย์สองเนาะค่ะแล้วก็เก้าเจ็ดสองเนาะค่ะ
ครับ ครับ แต่อย่าลืมว่า ลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิด
ค่ะ
ที่สุดของปู่นะครับ
ค่ะ
หรือว่าเสี่ย นะครับ บอกว่าเน้นที่สุด ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
แล้วก็ รองลงมาก็คือ เก้าห้า กับ เจ็ดเก้า
ค่ะ
มีลอตเตอรี่เท่าไหร่
อืม
เอาให้หมด
กวาดเอาให้หมด
จ้ะ
ครับ ส่วนตัวอื่นๆก็
แล้วแต่ผู้สิมาก
แทบครับ แล้วแต่ผู้มัก
อืม
ค่ะ
ครับผม เอากะชัดเจนครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขของปู่สกลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม